แบบนี้แปะเอาไว้แบบนี้นะแล้วน้องก็เดินจากไป
อันนะครับเด้อพี่น้องกินข้าว
เอ๊ะทำไม
นะครับ
เข้าไปดูใกล้ๆถึงบางอ้อค่ะ
วันนี้เป็น
นี่คือการจองต้นไม้ที่ชอบไว้ก่อน
เมนูต้มเป็ด ปลาเก๋าต้มเป็ดนะครับเนาะ
งานแล้วค่อยมารับกลับไปดูแลค่ะ
นะครับต้มเป็นตัวๆนะครับเนาะ ต้มเป็ดปลาเก๋านะครับเนาะ เรื่องพี่น้อง
หวังว่าคุณน้องคงจะไม่ลืมนำกล้าไม้ไปปลูกที่บ้านถ้าลืมพี่อายขออนุญาตยึดหมดนะคะ
นี่แหละครับ หน้าตาปลาเก๋านะครับเนาะ ต้มเป็ดปลาเก๋านะครับพี่น้อง
และข่าวส่งท้ายไปชมพิธีเปิดงานที่ต้องเอาใจช่วยเจ้าภาพเป็นพิเศษไปที่จังหวัดสระบุรีเลยค่ะ
เต็มถ้วยอาญาเลยครับเนาะกินเป็นตัวๆเลยครับ ครับเนาะ ยกเลยครับ นะครับเนาะ
ไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองโรงอำเภอหนองแคค่ะคุณโชติกาสุดปลื้มพร้อมกับครอบครัวเป็นประธานวางศิลาฤกษ์สร้างอาคารเก็บอุปกรณ์ทางการแพทย์
นะครับนี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ ปลาเก๋าต้มเป็ดนะครับมาเด้อพี่น้องอันนี้จะเป็น หมึกต้มดำๆเนาะครับเนาะ
ซึ่งครอบครัวของพี่โชติกาเนี่ยนะคะบริจาคเงินเพื่อสร้างอาคารหลังนี้แหม
นะครับเนาะสุกแล้วครับดำไม่เป็นอย่างนะดำ ดำแต่นอกครับ ทางในขาวจั๊ว
หลายคนเห็นแล้วปลื้มค่ะ
ครับ
อ้าวได้เวลาวางศิลาฤกษ์แล้วนะคะหันซ้ายหันขวางานนี้ไม่มีพี่เลี้ยงเจ้าภาพต้องทำเองหมดค่ะ
นะครับ ลูกชายกำลังกิน ครับ
วางศิลาฤกษ์เสร็จพี่พาคีที่เดินเลยท้องค่ะ
ครับ
คือคุณพี่เนี่ยลืมตีฆ้องเปิดงานไม่เป็นไรนะคะพี่โชติกายังไม่ได้เดินมาตีฆ้องทีหลังก็ได้
มาเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวห่อนๆครับอีแม่ให้มา นะครับเนาะ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง
ถือคล้องเสร็จคุณพี่โชติกาก็ไหว้ปลายไปปักเลยค่ะ
ปลาแดกบองนะครับ ปลาแดกบอง อีแม่ให้มา นะครับเนาะ
ปีแรกปีหลังดังเหมือนกันนะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย นะครับโอ้ย
ถูกต้องนะคะแหมคุณพี่โชติกาเนี่ยทั้งสวยแล้วก็ใจบุญทั้งครอบครัวเลยนะคะแล้วพบกันได้ใหม่ในสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เนี่ยพี่น้องเอ้ย ครับ ต้มเป็ดปลาเก๋าครับ ซดน้ำโก๊กพี่น้อง
กลับมาติดตามชมรายการด้วยความบันเทิงนะครับต่อด้วยละครชุดใหม่เรื่องเรือนพยองคืนนี้เสนอให้ชมเป็นตอนแรกนะครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้กาลันเตยสวานะ
ไส้เนาะครับ แซ่บบ่ลูก
หาวิคัตตะคนฉลาดควรรู้จักการควรไม่ควร
แซ่บไส้บอกแซ่บนะครับเนาะ ต้มเป็ดปลาเก๋าพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับ
เดี๋ยวมาปิดท้ายข่าววันนี้ครับมีผู้ไปพบสุนัขพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้นะครับอยู่ในสภาพถูกชนแล้วลอยตัว
ต้มเป็นตัวๆนะครับ
หลังจากเดินพลัดหลงกับเจ้าของอยู่ที่ซอยที่บางแสนชลบุรีครับก็เลยนำกลับไปดูแลแล้วก็ตอนนี้ประกาศเพื่อหาตัวเจ้าของให้มารับมันกลับไปนะครับ
นะครับพี่น้อง นะครับต้มเป็ดปลาเก๋า ครับ แซ่บเวอร์ ครับเนาะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย
สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0875858877 นะคะ หรือว่าเข้าไปดูนะคะได้ที่เว็บไซต์ของเรา เมืองชลบุรีลากันด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ
ครับ
ถุงถุง อือฮึ ถุง ถุง
แก้วอ่ะแก้ว เรียบร้อยครับ ครับ กับข้าวแลงครับ
สนับสนุนโดยสบู่สมุนไพรแครอทเฮอร์เบิล
แซ่บปลาแดกบองพี่น้องเอ
สวัสดี้ค่ะทัพทิมอัญญาลีค่ะ
ย นะครับเนาะ
สวัสดีครับ
ครับเด้อ
ผมหลุยส์เอสดาซันครับ วันนี้นะครับเราก็มาบวงสรวงละครเรื่องชาติลำพีครับ
เอาครับ
ใช่ค่ะนักแสดงนะคะมากันอย่างคับคั่งเลยบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ ปิดกล้องละครมหาหินไปหมาดๆค่ายขุนเซียงอินเตอร์กรุ๊ปก็เดินหน้าบวงสรวงละครเรื่องใหม่ ชาติลำชีบทประพันธ์ของรังสีพัฒนพยัคฆ์ซึ่งเคยสร้างเป็นภาพยนตร์โด่งดังมาแล้วเมื่อปี 2512 หลุยส์เฮสลาซันรับบทชาติลำชีนายทหารที่มีภารกิจใหญ่ช่วยชาติปราบปรามยาเสพติดแต่ปลอมตัวมาในมาดหมอนวดพเนจร
เนาะ ครับ มาพี่น้อง รวมดังๆครับ
ประกบคู่กับทัพทิมอัญญรินทร์แพทย์อาสาที่มีอุดมการณ์เดียวกัน เรื่องบู๊เรื่องลุยสู้เต็มที่ และเรื่องนี้แฟนๆจะได้ฟังเสียงเพลงจากเหล่านักแสดงด้วยค่ะ
แซ่บ โอ้ยพี่น้องนะ
ส่วนโหนธนากรและพีพีพัชยาอีกหนึ่งสีสันของเรื่องวันนี้ติดถ่ายละครไม่สามารถมาร่วมงานบวงสรวงได้
ครับ
นอกจากนี้ยังมีหมูธีรพัฒน์จ๊อบธรรมนัสจิมเจจินไตส่วนไทยเอกพันธ์เรื่องนี้ท้าทายในบทฝาแฝดมาดีมาร้ายต้องรอชม พร้อมด้วยนักแสดงรุ่นใหญ่ยอดชายเมฆสุวรรณและนาฏภูวนัยกำกับการแสดงโดยชัชวาลคล้องช้างค่ะ ก็จริงๆเราเคยเจอกันมาก่อนเรื่องนึง่นะคะ
ใช
ตั้งแต่ล่ารักสุดขอบฟ้า แล้วก็เรื่องนี้ได้กลับมาแบบ
เนื้อปลาเก๋าเนาะครับเนาะ
คู่กันอีกครั้งหนึ่งก็
นะครับเนาะ บึ้ง
ดีใจค่ะไม่ได้เจอกันนานเนาะ
เนื้อ
บูก็จะเล่นมวยโคราชแล้วก็จะมีร้องเพลงเพลงก็จะเป็นเพลงลูกทุ่งซะส่วนใหญ่ครับ
ข้างในเนาะครับเนาะ ดำแต่นอก แต่ข้างในขาวจั่วเด้อพี่น้อง
ก็ถือว่าท้าทายพอสมควรเลย
ครับเนื้อปลาเก๋า
อดีตเคยเป็นภาพยนตร์มาแล้วซึ่งแสดงโดย
ครับเนาะ นี่นะครับเด้อ
เมื่อ 40 กว่าปีที่แล้ว และสำหรับผมก็เป็นเรื่องแรกในการ
ครับครับ
ด้วยฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
น้ำมึง
ชาติลำชีเตรียมเปิดกล้องถ่ายทำวันเสาร์นี้แล้วแฟนๆส่งกำลังใจและติดตามภาพบรรยากาศได้ทางข่าวบันเทิงช่วงต่างๆของช่องเจ็ดสีนะคะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ
จักตัวลูกได้
และเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีละครเรื่องใหม่มาให้รับชม
สอง ทำไงจะได้แบบปูเนี่ย ก็แค่ขยันดูแลตัวเอง
มาเลยพี่น้อง
Dutch Mill Life Plus สูตรปังที่ปูเลือกอร่อยลงตัว ไขมันต่ำ น้ำตาล 2% อย่าลืมดื่ม Dutch Mill Life Plus ทุกวันนะคะ
สดน้ำโคกครับ
สนับสนุนโดยเลิกบุหรี่ชีวิตเปลี่ยนโทร 1600 จากสสส สนับสนุนโดยชุดนักเรียนตราสมอ อย่างที่บอกไปนะคะว่าวันนี้เราจะมีละครเรื่องใหม่ให้ได้ชมกันค่ะนั่นคือเรื่องเรือนพยอมนั่นเองค่ะ
สดน้ำโคกเป็นแบบไรลูกเอาลองเบิ่งดู ไม่
คืนนี้นะคะ on air คืนแรกเลยค่ะ
นี่ครับต้มยำปลาเก๋า
ครับเรือนพยอมนอกจากจะหลอนแล้วนะครับ เราจะพาไปชมบนนะครับ
ไม่เอาไหมตักไหม
ขึ้นไปถ่ายทำกันถึงเชียงใหม่เลยครับ
ไม่
ความสนุกของเรือนพยอมเริ่มต้นคืนนี้ค่ะมีครบทุกรสชาติเลย
นี่ครับต้มยำปลาเก๋าสดโคก นะครับเนาะ
โดยเฉพาะความหลอนของผีแม่จิต มีให้สะดุ้งเป็นระยะพร้อมปมปริศนาอีกหลายอย่างที่รอให้ทุกคนหาคำตอบซึ่งนอกจากความหลอนแล้วแฟนๆจะได้เห็นสถานที่สวยๆที่ทีมงานนำทีมไปถ่ายทำกันที่จังหวัดเชียงใหม่
โอ้ย โอ้ยเป็นตาเสีย พี่น้องเลย มาเลยครับ มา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 
ในฉากสำคัญต่างๆรวมทั้งมุมกล้องเก๋ๆตามสไตล์ค่ายฟ้าสักย่าสอนซึ่งนางเอกมิลลี่คามิล่าบอกเลยว่าประทับใจมากๆ
เนื้อแซ่บๆโอ้ย ปลาแดกบวงเนาะครับเนาะแม่ให้มาเนาะครับ โอ้ย
ครั้งที่ไปถ่ายทำที่เชียงใหม่โดยเฉพาะที่พระธาตุดอยสุเทพ
ครับเนาะ
ซึ่งมิลลี่มีโอกาสได้ไปครั้งแรกเลยค่ะ
ได้ไปดอยสุเทพด้วยค่ะ
มาเหอะ
เป็นวัดที่มิลลี่ไปรู้สึกว่าประทับใจและสวยงามมากๆ ระหว่างที่ถ่ายทำที่นั่นนะคะ ก็ได้ทำบุญไปด้วยก็ถือเป็นโอกาสดีด้วยค่ะ อยากให้แฟนๆได้ดูแล้วก็หลอนๆไปพร้อมกันค่ะภาพของแต่ละฉากนี่คือสุดยอดไปเลยค่ะ
ไปบวงครับ
คืนนี้แล้วนะคะ ละครเรื่องเรือนพยอมมาหลอนพร้อมๆกับมิลลี่รับรองค่ะว่าสนุกครบรส
ไม่ใช่เนาะ
ท้ายนี้มีข่าวมาฝากพี่น้องช่องเจ็ดสีค่ะ ขอเชิญไปร่วมงานเปิดตัวละครซีรีส์ชุดภารกิจรัก เรื่องเหนี่ยวหัวใจสุดไกลปืน ราชนาวีที่รัก ยึดฟ้าหาพิกัดรัก และมือปราบเจ้าหัวใจ ไปกระทบไหล่และให้กำลังใจเหล่านักแสดงนำของเรื่องได้ ในวันที่ 12 มิถุนายนนี้เวลา 16 นาฬิกาที่ลานแฟชั่นฮอลล์ศูนย์การค้าสยามพารากอนนะคะ
ครับก่อนที่พวกเราจะไปก็ขอฝากไว้สักนิดนะครับ เริ่มต้นตั้งใจเลิกบุหรี่โทรปรึกษาฟรี
นะครับ
1600 ครับ เลิกบุหรี่แล้วชีวิตเปลี่ยนครับ จากสสส
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คนเราอยู่คนเดียวไม่ได้ จะต้องอยู่เป็นหมู่ เป็นคณะ และถ้าหมู่คณะนั้นมีความสามัคคี คือเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือในทุกเมื่อ ช่วยกันคิดว่าสิ่งใดสมควร
ครับพี่น้องนะ
สิ่งใดไม่สมควร สิ่งใดที่จะทำให้นำมาสู่ความเจริญ
นะครับ
ความมั่นคง ความสุข ก็ทำ สิ่งใดที่นำมาซึ่งหายนะ
ต้มเป็ดปลาไหล
หรือเสียหายก็เว้น
สดน้ำโคก
และช่วยกันปฏิบัติ
ปลาไหล
นี่เป็นปลาเก๋านะครับ
ทั้งหน้าที่ทางกาย ทั้งหน้าที่ทางใจ
โกคือกันครับ
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี
ครับลูก
จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร
มาถูกไหม
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดใหม่เรื่องเรือนพยอมจบแล้วชมรายการพอรอดูค่ะ
เอายัง เอายัง
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ
มาพ่อแล้วครับลูกชายบอกว่า
13 ปีขึ้นไป
พ่อแล้วพ่อ 6ตัวแล้วนะ
ภาพเสียงเนื้อหาที่ต้องระวังพฤติกรรมในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฝากผลงานให้ด้วยครับเด้อ ถ้ามักถ้าชอบนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ต้มยำ ต้มเป็ด นะครับเนาะเมนูเด็ดนะครับเนาะต้มเป็ดปลาเก๋า นะครับเนาะ ยำแต่นอกนะครับเด้อพี่น้อง อันนี้ขาวจั่วครับ นะครับเห็นบ่ ขาวจั่วเลยครับนะครับเนาะนี่ครับ ปลาเก๋าเนาะครับเนาะ มันพี่น้อง สวัสดีครับมาเลยกินข้าวพี่น้องเอ้ย